สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
Hello,
สาธิตวิธีการติดตั้งและ
today I'm going to show you how you get your B M W Cruise
เตรียมรถจักรยาน บี เอ็มดับเบิลยู Cruise ที่ถูกต้อง พร้อมที่จะให้คุณนำออกไปปั่นได้ครับ รถ จักรยาน บีเอ็มดับเบิลยู
B M W bikes are delivered ninety-five percent
ส่งมอบให้คุณแบบ ได้รับการประกอบมาแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกเพียง
pre-assembled. The remaining five percent can be assembled in around fifteen minutes.
ห้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณ จะต้องติดตั้งเพิ่ม เติม ซึ่งสามารถทำได้ภายในเวลาประมาณ สิบห้า นาทีสำหรับการประกอบ
For the final assembly, we need the following
ขั้นสุดท้าย เราจำเป็นต้องใช้เครื่องมือต่างๆ ต่อไป นี้ประแจหกเหลี่ยมหรือประแจ
a four millimeter and a five millimeter Allen key
L ขนาด สี่มิลและ ห้า มิลสำหรับขันคอ
for the stem
แฮนด์และประแจเลื่อนขนาด
and a fifteen millimeter spanner for the pedals.
สิบห้า มิลสำหรับแป้นบันได เริ่มต้นด้วยการ
First, we adjust the stem.
ปรับคอแฮนด์
I suggest a twenty degree alignment using the five millimeter Allen key.
ผมแนะนำ ให้ใช้ประแจ L ขนาด ห้า มิ ลวางที่ตำแหน่งยี่สิบ องศา ที่สำคัญ
It's important to bear the maximum torque in mind.
จำไว้ว่าคุณต้องขันให้ แน่นที่สุด
Now we will bring the handlebars into the proper position
จากนั้น เราจะวาง แฮนด์ของจักรยานในตำแหน่งที่เหมาะสม
and we'll tighten up the screws on each side.
และขัน สกรูแต่ละข้างให้ แน่น
Please take note of the maximum torque setting again as indicated here.
โปรดจำไว้ ว่า คุณจะต้องขันให้แน่นที่สุดเช่น กันตามที่ได้ระบุ ไว้ตรงนี้หัวสกรู
The head screws on the front are also pre-assembled.
ต่างๆที่อยู่ตรงด้านหน้าได้ถูกประกอบมาก่อนแล้วดังนั้นเราจะต้องคลายพวกมันออกก่อน
Now we are going to untighten these.
ต่อจากนั้นเราก็หมุนแฮนด์
Then we turn the handlebar into a comfortable riding position
ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะและสบายในการปั่น และขันสกรูให้แน่นอีก
and tighten the screws again.
ครั้ง ตอนนี้ เราจะตรวจ
Now we will check the tire pressure.
เช็คแรงดันลมยางกัน
If necessary, we will pump up the tires using the corresponding valve attachment.
หากจำเป็น เราจะปั๊มลมเข้าไปในยางโดยใช้ หัวสูบขนาดที่เหมาะ กับหัววาล์วของล้อ
The optimal tire pressure here is about
แรงดันลมยางที่เหมาะสม ที่สุดคือที่ประมาณ สามจุดห้า
three and a half to four.
ถึงสี่ บาร์ ถ้าหากมีแรงดันลมยางน้อยเกินไป
If there is not enough pressure in the tire, it will bump to the side.
ล้อจะเอียงไถลไปด้านข้าง และถ้า หากแรงดัน
If there is too much pressure,
ลมยางมากเกินไปจะเกิดการสึกหรอของยางไม่เท่ากัน
the tire will wear unevenly. So check the tire pressure once a month.
ดังนั้น คุณควรเช็คแรง ดันลมยางเดือนละครั้ง แป้นบันไดมี
The pedals are provided in a small box
จัดมาให้ซึ่งเก็บแยกอยู่ในกล่องเล็กภายในกล่องที่บรรจุ
inside the transport box
จักรยานและแต่ละอันจะมีเครื่องหมายกำกับระบุไว้ว่าเป็นตำแหน่งซ้าย
and are marked to indicate position, left
หรือขวา
and right.
เราจะ เริ่มจากการทาจาระบีลงไปตามร่องเล็กน้อยก่อนที่จะติดแป้นบันได
Put some grease on the threads before attaching the pedals. The right pedal is turned in a clockwise direction and tightened
สำหรับแป้น บันไดทางขวา คุณต้องหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาและขันให้แน่น โดยใช้ประแจเลื่อน
using the fifteen millimeter spanner.
ขนาด สิบห้า มิล ที่สำคัญ
It's very important to turn the left pedal in an anti-clockwise direction.
ส่วนแป้นบันได ข้างซ้าย คุณต้องหมุนไปในทิศทางทวน เข็มนาฬิกา และก็ต้องขันให้แน่น
This is also tightened
โดยใช้ประแจเลื่อนเช่นกัน
using the spanner.